ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับเจ้าsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นการพิชิตพีระมิดอียิปต์ ล่าสมบัติ ระหว่างทางจะมีไขปริศนาจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนจะฮาหรือเปล่า เราไปรับชมกันเลยครับพวกเราเย้ ก็มาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผมมาเลยอาจจะเกยหวัดดีอาจจะเกยนี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือนคือไกด์พาทัวร์พวกเราหรือเปล่าโอเคว่าไงไกด์ <laughs> มันบอกให้เราเดินไปเลยเอาไม่เห็นมันพูดอะไรเลยอ้วนอาจจะเกยมาแล้วพวกเราไปกันเลยจึงอาจึงอาจึงอาจึงเฮ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ยวันนี้อ่ะฮะนี่มันจะเป็ดกระตากระตางนี่นะ <laughs> เป็นอะไรลองกระตากวะอาจจะเกยไปทางไหนล่ะพวกเราอาจจะเกยไกด์มันว่าไง <laughs> ทางนี้หรือเปล่าไปไม่ได้เฮ้ยตรงนี้มันมีรองเท้าอะไรสักอย่างนี่แหละไม่ใช่รองเท้าดิรอยเท้าเฮ้ยรอยเท้าอะไรเฮ้ยเข้าไปในนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยได้ด้วยพวกเราอาจจะเกยออกมาทางนี้นี่เองอาจจะเกยจะเกยจะเกยหวัดดีอ้วนเองล่ะอาจจะเกยอ่าฮะว่าจะไขปริศนาพิชิตพีระมิดอียิปต์ให้ได้แล้ววันนี้อาจจะเกยอาจจะเกยกระตอกกระแตกกระตากอ่าฮะอ๋อนี่คืออะไรนี่ไงมีให้ไขปริศนาด้วยพวกเราอาจจะเกยเราต้องไขปริศนาไปสีเขียวเหรอสีเหลืองปึ๊บ โอเค โอเคไปสีน้ำเงินโอเคสีอะไรสีม่วงโอเคสีขาวสีเขียวสีเหลืองโอเคพอดีเลยตรงนี้เย้พวกเราผ่านแล้วอ๋อ อาจจะเกยฮะหวัดดีไกลว่าไงทำไมทำหน้างั้นล่ะอาจจะไกลอ๋อผมเหนื่อยอยู่น้ำก็เรื่องของเอง <laughs> บอกเลยยันล่ะเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด เขาว่าไงครับพวกเรา อ๋อนี่แน่เลยถูกแล้วแหละพวกเราเราต้องกดสวิตช์แล้วอาจจะเกยจะเกยจะเกยกดสวิตช์กันแล้วอาจจะเกยถ้ากดสวิตช์แล้วยังไงต่อฮะมันจะลงไปข้างล่างนี่แน่เลยใช่ไหมปึงอ๋อเปิดแล้วแหละอ๋อไปกันเลยเย้อาจจะเกยโอเค อ๋อนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อกับดักอันโหดร้ายอาจจะเกย อาจจะเกยไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละโอ้โหโอ้โหอ๋อไปแล้วไปแล้วแหละอ๋อ อ๋อกับดักเขาถอนเลยพวกเรากับดักอะไรเนี่ยอาจจะเกย อ้วนไม่กลัวหรอกอ้วนไปละไปละไปบัวอย่างเดียวอาจจะเกยรีบยิงโอเค อ๋อนี่คืออะไรพวกเราโอ้โหมีเงินเต็มเลยอ๋อพวกเราสมบัติเต็ม อ๋อ รู้แล้วพวกเรา นี่น้ำจะท่วมเราต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนให้น้ำมันท่วม โอเค let's go วันนี้ล่ะอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกยอ๋อ เราว่าไม่ลาด <laughs> <laughs> มากันต่อเร็วพวกเราอาจจะเกยโอ้โหเร็วอย่าลบเงินอ้วน <laughs> โอเคครับอ้วนจะไม่ลบเงินครับโอเคไปทางไหนครับโอเคทางนี้นั่งขึ้นตรงนี้ก่อนโอ้โหน้ำกระท่วมไวจังปะท้า อาจจะเกยอ้วนไปแล้วล่ะอ้วนไปแล้วล่ะโอเครอละล่ะอาจจะเกย set point <laughs> นี่คืออะไรอ๋อ มันจะมีลูกหินนี่มาแน่เลยเฮ้ย วิธีนี้แหละดูดีสุดแล้ว วิธีวิ่งกลับหลังมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อไม่รอดอาจจะเกยต้องใจเย็นหน่อย <laughs> ไปกันเร็วพวกเราอาจจะเกยรอบนี้แหละอาจจะเกยจะเกยจะเกยดูหลังไว้ <laughs> เขาวิ่งหน้ากันอ้วนวิ่งถอยหลังอาจจะเกยไม่ใช่วิ่งถอยหลังดิอ่าฮะอ่าฮะใช้ปุ่มถอยหลังวิ่งเป็นเดินหน้าแทนอาจจะเกยจะเกยจะเกยมันจะมาแล้วแล้ว ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้อาจจะเกย bye bye ไปก่อนละอาจจะเกย วันรอแล้วแหละเย้ อาจจะเกยจะเกยนี่คืออะไร อันนี้คืออะไร ฮะไม่มีอะไรนี่ก็ให้เรากระโดดเป็นปกติธรรมดาง่ายๆเนี่ยนะอาจจะเกยเกยอย่างเงี้ยนะเกยโอเค อ่าฮะนี่คืออะไรอ่ะอาจจะเกยโอเค เฮ้ย มาให้ทำอะไรเนี่ยฮะคุยกับมันหน่อยมันว่าไง อ๋อนี่ไงพวกเรามันบอกให้พวกเราประมาณว่าเก็บสะพาน เก็บสะพานยังไงอะเก็บระวางอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคไปกันเลยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ๋อฮะอ๋อปริศนาไขแล้วอ๋อฮะปริศนาสะพานอาจจะเกยโอเค กดก่อนอ้าวเฮ้ย ชอกอันนี้ช่างมัน <laughs> กระโดดไปเลยแหละอาจจะเกยโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ยพวกเราอ๋อ อ๋อนี่มันปีศาจฟาโรห์ปะเนี่ยอาจจะเกยหวัดดี ว่าเด็กอะไรนะอ่าฮะว่าไงไก่ <laughs> อ๋อไก่อ๋อฮะอ๋อดูไก่ดิพวกเราอ๋อมันโชว์จักรแลให้เราดอมอ๋อจะเป็นลมอ๋อไปดีกว่าอาจจะเกย เจ๊ได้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 อาจจะเกยจะเกย set point ก่อนอาจจะเกย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้อันตรายนะเนี่ยอ่าฮะอันนี้คือต้องเป็นแบบว่านินจาหน่อย อาจจะเกยนินจาอ้วนอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ลาลาลาเย่อาจจะเกยจะเกยจะเกย อ่าฮะนี่คืออะไรอ่าฮะอ่าฮะฮะใบมีดขวานแบบลูกตุ้มอ๋อ โหจริงๆกลัวที่ไหน <laughs> ไม่กลัวหรอกกลัวไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น set point ค่อยไปอาจจะเกยจะเกยกระโดดไปเลยยูหวัดดี อาจจะเกยจะเกยตายไปเลยโอเคตายไปแล้วแหละอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ๋อเราผ่านแล้วแหละตรงนี้ <laughs> ไปกันต่อแล้วปริศนาอะไรจะเกิดขึ้นอ๋อมีกับดักด้วยอ๋อ ฮะลองของหน่อยไหมพวกเราอาจจะเกยอ๋อแค่นี้ปะจ้าไอเราก็จะคิดว่าจะแบบ จะมีลูกเล่นอะไรอย่างงี้สักหน่อยไม่มีอาจจะเกยไปเลยโอ้ยโอ้โหคือไม่โดนละไม่โดน อ่ะฮะนี่คืออะไรล่ะ อาจจะเกยไปแล้วแหละไปแล้วล่ะช่างมันแหละตอนเนี้ยอาจจะเกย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 เกยเกยโอเค โอเค โอเคไปละไปละรอแล้วล่ะอาจจะเกยแย่ว่ารอแล้วแหละ ไปกันต่อพวกเรา เกย เกยเย่ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับอ้วนอ๋อนี่เขาวงกตใช่ไหมไปดีกว่าแล้วอาจจะเกยเขาวงกตทางตันนะฮะ อ๋อทางตันนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้พวกเรา ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ชิกนายหน่อยชิกนายหน่อย เอาคิดว่าตันปะจ้า อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยออกอาจจะเกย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 อาจจะเกยเต้นแลบเต้นแลบเต้นกายูฮูยูฮูยูฮู เป็นไรเนี่ยอาจจะเกยอ๋อนี่คืออะไรอ่ะพวกเราอ๋อมีนงมีน้ำด้วยล่ะอาจจะเกยขึ้นมาเลยพอหยุดกลาน <laughs> หุบลงไปเด้อะไรอาจจะเกยอาจจะเกยรอแล้วล่ะเย้ อาจจะเกยนี่คืออะไรอ่ะพวกเราอ๋อหวัดดีโอ้ยอ๋อ เกิดอะไรขึ้นอ๋อ อ๋อมีกับดักแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อขอโทษเลยอ๋อ อ๋องั้นไปแล้วแหละรอแล้วแหละรอแล้วแหละอาจจะเกยโอ้โหเกือบอ๋อ อ๋อยังโหดเลยกับดักนี้แม่งโคตรโหดอ่ะ นี่คืออะไรอะสะพานสีโอเคเขาให้ต้องโดนสีเหลืองแน่เลยเขาต้องให้โดนสีเหลืองชัวร์นั่นแหละถูกแล้วแหละอ้าวเกิดอะไรขึ้นพวกเราเมื่อกี้นี้อ๋อลื่นหน่อยนึงอ๋อลื่นกล้วย ไปเลยอาจจะเกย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 อาจจะเกยอาจจะเกยอ้วนมาแล้วครับรออ้วนด้วยครับไม่มีใครให้รอหรอกตอนเนี้ยอาจจะเกยอาจจะเกยไปอาจจะเกยนี่คืออะไรสะพานมรณะอาจจะเกยตึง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 อ้อยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โดนอะไรวะสะพานนี้มันแปลกๆนะพวกเราเราต้องสังเกตดีๆหน่อยอาจจะเกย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 โอเคมันก็โดดได้ทุกอันนี่นะอ๋อ รู้แล้วแหละมันห้ามอยู่เฉยๆปะ ก็ได้ดิไม่มีอะไร <laughs> ช่างมันเฮ้ยอันนี้คืออะไรพวกเราเฮ้ยข้างล่างเป็นลาวาฮะ เราต้องทำยังไงอะ อาจจะเกยอ๋อนี่ไงกดแล้วไงต่อโอเคไม่มีอะไรเลยนี่ อ๋อนี่ไง เจอแล้วแหละอ๋อโอเค ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยลาวามันกำลังท่วมขึ้นมาฮัลโหล ไปละอ้าวแล้วแล้วอ้วนใจเย็นอาจจะเกยหลบแล้วอาจจะเกยหลบแล้วนั่นเองอ๋อไม่มีหลบแล้วงานนี้อ๋อติดอะไรล่ะอ้อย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 แขนจะติดดิลูกเฮ้ยอาจจะเกยไปละไปละไปละอาจจะเกยอ๋อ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 หวัดดี อ้วนอยู่ตรงนี้ขึ้นมาเลยกลัวที่ไหนอาจจะเกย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 มาเด้มาเด้มาเด้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะแล้วจะรอดูลาวากันนะครับผมมันจะท่วมได้ขนาดไหนโอเคไหม <laughs> ไปแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหว้าไปแล้วพวกเรามันท่วมแค่นี้ปัดท่อแล้วให้ฉันหนีมา ไปดีกว่าพวกเราอาจจะเกยเฮ้ยอ๋อนี่มันพีระมิดนี่นาซูมออกหน่อยดิอ๋อ พวกเราเรามาถึงยอดพีระมิดแล้วล่ะเย้อาจจะเกยโอเค let's go อ้าวเฮ้ยเฮ้ยสไลเดอร์พีระมิดอ๋อกลายเป็นสไลเดอร์พีระมิดเฉยหวัดดีอาจจะเกยไปดีกว่าพวกเราเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะฮะเงินเหรอโอ้ยอ๋อสมบัติแล้วพวกเราเราได้สมบัติแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยแย่โอ้โหอ้วนผ่านแล้วล่ะอาจจะเกยเย่ไหนสุดเราก็ได้สมบัติแล้วล่ะพวกเราอาจจะเกยจะเกยเงินของฉัน เย่เย่เย่